มาโอเค มามา เอาสามสิบคนนะครับ อ่าสามสิบคนเมื่อกี้ลูกไม่ต้องแย่งกันนะลูกนะ หืม
อ่ะขยับเดินหน้าขึ้นมาเลยครับเด็กๆมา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 
เอา เอาสามสิบคนเด้อสามสิบคนนะครับ สามสิบคนเมื่อกี้นะครับ อ่าน้องที่ยังไม่ได้รางวัลเนาะ นะลุงจะไม่ถามป้าจะไม่ถามแล้วนะครับเชื่อว่าวันนี้เด็กๆนะครับที่มาร่วมงานวันนี้นะครับได้ รางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านกันทุกคนนะครับวันนี้ก็ขออวยพรนะครับให้ ผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะครับในงานวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสมหวังใน ทุกสิ่งนะครับที่ปรารถนานะครับก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ทุกท่านได้รับ สิ่งนั้นนะครับกลับไปนะครับวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ ท่านได้ สนับสนุนนะครับ รางวัลทุกอย่างนะครับที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับก็เป็นรางวัลทั้ง ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ ท่านได้ นะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งทุกครั้งนะครับที่ลุงป้าได้จัดกิจกรรมนะครับที่ดีๆนะครับคืนสู่สังคมนะครับก็เป็น โอกาสที่ นะลุงป้าได้ รับโอกาสดีๆนะครับได้จัดงานกิจกรรมนะครับในทุกครั้งที่เกิดขึ้น ก็เป็น นิมิตหมายดีวันนี้นะครับก็เป็น งานวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ปู่ปาริจิต Singing Contest นะครับครั้งที่หนึ่งนะครับปู่ปาริจิต Singing Contest ครั้งที่หนึ่งนะครับก็ขอบคุณ พี่อิสระพลังมดนะครับขอบคุณทุกท่านนุ่งนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน นะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรม ในงานวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับจากความรู้สึกนะครับที่มีนะครับ ขอบพระคุณครับ
เราก็ ปิดท้ายด้วยน้องๆที่ ยังอยู่ตรงนี้นะคะที่เหลือก็คือแบบเต็มกระสอบแล้วอะไรเงี้ย อะไรเนี่ย
ป้าป้าเขาแบกกลับกันอย่างนี้ป้า
ถ้าแบกกลับแบบสุดยอดบางคนใส่ซาเล้งท้ายมอไซค์ ท้ายกระบะเต็มไปหมดเลย
แบกกันเมื่อ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องมองป้าต้องมองป้าไม่ใช่เด็กป้าแก่แล้วไง เนาะป้าจะท่องให้ให้เด็กได้ฟังก็คือเป็นวันนี้ที่ มาปู่ไปจิตนาคราชนาลุงพลนะคะเป็นครั้งที่สองนะปีหน้าเชื่อว่านะน้องๆหลายๆคนผู้ปกครองหลายๆคนคงจะเริ่มชินแล้วแหละคงจะรู้ว่าเฮ้ยวันเด็กที่ลานปู่ปาริจิตมีการจัดกิจกรรมนะแจกขนมกันนะปีหน้าน่าจะเยอะกว่านี้เลยนะวันเด็กแห่งชาตินะวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ คำขวัญวันเด็กนะ จาก ท่านนายกนะคะเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะ ปีนี้มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตยนะคะ เอ่อเป็นคำขวัญดีๆสำหรับเยาวชน รุ่นใหม่ด้วยนะคะ หลายคนก็วันนี้คงได้รับความสนุกสนานกัน วันนี้เราปิดท้ายด้วยการมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะคะที่ยังอยู่ตรงนี้นะคะ ให้ได้รับกันทุกๆคนเลยนะคะจาก
สามสิบคนสุดท้ายนะครับสามสิบคนสุดท้ายเนาะเช็คด้วยเด้อ
สุดท้าย จาก
อ่ะ
เอฟซี
ตามมาเลยครับ
หลายๆท่านนะคะ เริ่มเลยดีกว่าเพราะว่ามันจะร้อนปิดท้ายเลยไหมลูก อ่านะคะก็